อืม ครับสวัสดีครับท่านผู้ชม ก็วันนี้ผมก็อยู่ที่รีสอร์ทแห่งหนึ่ง แบบว่าอยู่เขาใหญ่เอ้ยไม่ใช่เขาใหญ่ปากช่องนะครับชื่อรีสอร์ทว่าอะไรนะ
อืม อืม ช่องอืม เอ เฮาส์ โฮมสเตย์
A เอ House Homestay ครับท่านผู้ชมก็เป็นรีสอร์ทที่อยู่ที่อำเภอปากช่องจังหวัด
อืม
นครราชสีมา ก็ เป็นรีสอร์ทที่เล็กๆน่ารักแล้วก็เป็นธรรมชาติอยู่ท่ามกลางธรรมชาติดูสิ มีเสียงกบเสียงเขียดร้องแล้วก็อยู่กลางป่าเขาลำเนาไพรอย่างนี้ก็น่ามาพักผ่อนมากเลย
อืม ครับ
ผมก็มาเจอเพื่อนเก่าแล้วกันก็
อืม
มาร้องเพลง เพลงนี้เป็นเพลงที่ผมชอบร้องมากเลยแล้วก็เป็นเพลงที่ เอ่อ คนรักเนี่ยเขาจะร้องให้คนรักฟังเพราะว่ามันมีความหมายดีมากก็คือรักกันจนฟ้าดินสลายประมาณนั้นแต่ว่าเป็นเพลงที่ไม่ค่อยได้เผยแพร่มากนักเพลงนี้ชื่อเพลงจวบฟ้าดินครับคุณโจ้เล่นได้
อืม หาเล่นได้เล่นได้แต่ว่าอาจจะลืมลืมหน่อยนะไม่ได้เล่นนานแล้ว
เอาเอาเลยเอาเลยเอาเลย อ่าลืม ก็ไม่ค่อยได้เล่นกันมานานแล้วล่ะครับอ่ะ
อืม
ก็คนร้องก็ไม่ค่อยได้ร้องบ่อยละครับ มาเลยครับดนตรี
โอเค
จวบจนพระจันทร์ดับดวง ดาวทั้งปวงละลายหายไป รักคงอยู่ชื่นชูหรือไทย รักใจมันคง จวบจน ที่ว่ามืดพลัน ดวงตะวันมาลายสลายลง รักไม่นายไม่คลายรักคง รักยงยังยืน จวบจนฟ้าดินสลายรักไม่คลายไม่กลายเป็นอื่นจวบจนน้ำมาท่วมพื้นโลกไม่ฟื้นยืนยงคงชีวาจวบจนท้องทะเลแห้งไป จวบปะไลเปลวไฟถล่มฟ้า มอบดวงใจ จนวายชีวารักตราจิตตรึง จวบจนพระจันทร์ดับดวงดาวทั้งปวงละลายหายไป รักคงอยู่ชื่นชู หรือไทย รักใจมันคง จวบจนที่ว่ามืดพลัน ดวงตะวันมาลายสลายลง รักไม่นายไม่คลายรักคง รักยงยั่งยืน จวบจนฟ้าดินสลาย รักไม่คลายไม่กลายเป็นอื่น จวบจนน้ำมาท่วมพื้น โลกไม่ฟื้นยืนยงคงชีวา จวบจนท้องทะเลแห้งไป จวบปะไลเปลวไฟถล่มฟ้า มอบดวงใจ จนวายชีวา รักตราจิตตรึง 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 เอาอีกอีกจะจบเลย มอบดวงใจ จนวายชีวา รัก ตรา จิต ตรึง คือโอ้ยมีเสียงปรบมือ
ขอบคุณครับ
คือ
<laughs> มีกำลังใจ
คือมันเป็นถึงแบบว่า มันมีภาษาที่ที่หลายคนฟังแล้วไม่เข้าใจเป็นว่า เอ่อ ปลาไหลปลาไหลถล่มฟ้า
อืม อืม
คือปลาไหลมันก็หมายถึงไฟบรรลัยกันน่ะ
อืม
คุณโจ้ก็คือไฟบรรลัยกันถล่มฟ้า
อืม ตอนนี้กำลังถล่มกันอยู่
เออไฟบรรลัยกันก็แบบปรมาณูถล่มอะไรประมาณนี้
เออเออ
ก็ยังรักอยู่นะเออน้ำมาท่วมพื้น
อืม
น้ำท่วมขนาดไหนก็ยังรักอยู่ท่านผู้ชม
อืมเป็นความรักที่อมตะมาก
เป็นความรักที่นะอยากให้คนรู้จักเพลงนี้นะผมชอบมาก จัวปะไลเปลวไฟถล่มฟ้า มอบดวงใจ จนวายนี่ผมจะร้องแบบโอเปร่า
อ๋อเหรอ
เราจะร้องไปละ อ่ะตั้งจิต จัวปะไลเปลวไฟถล่มฟ้า มอบดวงใจ จนวายชีวา รักตรา จิตตรึง โอ้นี่ปอดยังดีนะเนี่ย
เออแข็งแรง
ยังแข็งแรงเพราะกินน้ำเห็ดหลินจือ
อ๋อนี่เหรอ
เนี่ยผมไปไหนผมก็ต้องปลูกเองกินเองขายเองเนี่ยน้ำเห็ดหลินจือ
เหรอ เออนึกว่าเป็นเป็นน้ำอะไรก็ไม่น้ำชานึกว่าน้ำชาโอ้
ไม่ใช่ไม่ใช่น้ำเยี่ยวนะไม่ใช่น้ำเยี่ยวสีแดงๆไปไหนก็พกติดตัวไปด้วยครับต้มแล้วก็ใส่รถไป
<laughs> น้ำชา
อ่ารายการเพลงสนับสนุนโดยเห็ดหลินจือแดงแล้วก็ รีสอร์ท เอเฮาส์โฮมสเตย์สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
เอเฮาส์โฮมสเตย์ สวัสดีครับ อืม ไม่แบ่งกันเลยใช่ไหมของของดีฮะแบ่ง
อ่ามัน คนละปากคนละปาก
อ๋อ
อืม